จิ้งจกร้องทัก ห้ามออกจากบ้าน คนโบราณเชื่อว่าหากจิ้งจกร้องทัก ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด โดยเฉพาะถ้าเสียงนั้นอยู่ด้านหลัง หรือตรงศีรษะ ให้เลื่อนการเดินทางออกไป แต่หากเสียงร้องทักอยู่ด้านหน้าหรือซ้าย ก็สามารถเดินทางได้ จะทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นสะดวกสบาย หลายคนคงเคยได้ยินความเชื่อเกี่ยวกับจิ้งจกร้องทัก ผู้ใหญ่สมัยก่อนท่านว่าเป็นลางบอกเหตุที่เชื่อว่ามีทั้งดีและร้าย วันนี้เราจะมาฟังตำนานความเชื่อเกี่ยวกับจิ้งจก ที่คนโบราณเล่าสืบต่อกันมาว่า จิ้งจกเป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณ บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านมักมาเตือนด้วยการส่งเสียงร้อง ซึ่งมีความหมายในรูปแบบต่างๆ ตีความไว้ดังนี้ ถ้าจิ้งจกร้องกลางวัน มีเหตุร้าย ตามปกติแล้วจิ้งจกที่อาศัยอยู่ในบ้านจะร้องในเวลากลางคืน แต่ถ้าวันดีคืนดีเกิดร้องขึ้นมาในเวลากลางวัน ไม่ว่าจะร้องกี่ครั้งก็ตาม ถือเป็นลางบอกเหตุว่ากำลังจะเกิดเหตุร้ายกับคนในครอบครัวหรือภายในบ้าน ซึ่งปกติแล้วจิ้งจกจะไม่ร้องในเวลากลางวัน เรามาดูความหมายแต่ละครั้งที่จิ้งจกร้องทักจะมีอะไรกันบ้างนะ หนึ่ง ร้องต่ำกว่าห้าครั้ง ไม่มีความหมายสักเท่าไหร่นัก อยู่ในเกณฑ์ร้ายเล็กน้อย จะไล่หรือไม่ไล่ก็ได้ สอง ร้องห้าครั้ง หมายถึงเสนียดจัญไร โรคภัยต่างๆนานา ให้รีบไล่ไปให้พ้นจากบ้าน สาม ร้องหกครั้ง หมายถึงเจ้าของบ้านจะเดือดร้อนอึดอัดคับแค้นใจ ควรไล่ออกจากบ้าน สี่ ร้องเจ็ดครั้ง ความหมายไม่ดี จะมีการเสียทรัพย์ ดวงการเงินย่ำแย่ ควรรีบไล่ออกจากบ้าน ห้า ร้องแปดครั้ง ความหมายดี เกิดโชคลาภมากมาย ควรเลี้ยงไว้ในบ้าน หก ร้องเก้าครั้ง ความหมายดี จะทำให้รุ่งเรือง ควรอย่างยิ่งที่จะเลี้ยงไว้ เจ็ด ร้องสิบครั้ง ดีมาก จะทำให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ควรเลี้ยงไว้อย่างยิ่ง แปด ร้องสิบเอ็ดครั้ง ดีมากๆ ทำให้ร่ำรวยเงินทอง แล้วจะได้พบกับเนื้อคู่ที่ถูกใจ ให้เลี้ยงไว้จะมีแต่สิ่งดีๆ ความจริงในปัจจุบัน ถึงจิ้งจกจะพบได้ง่ายภายในบ้านเรือนมากกว่าตุ๊กแก แต่จิ้งจกก็ดูเหมือนจะหายากขึ้นทุกที สังเกตได้ว่าเวลาเราอยู่บ้านเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงจิ้งจกร้อง ดังนั้น นานๆทีเมื่อเราได้ยินเสียงจิ้งจกร้อง เราจึงคิดไปเองว่าเป็นการร้องทัก ร้องเตือนให้ระวังตัว ดังนั้นการที่จิ้งจกร้องทักจึงเป็นความเชื่อแต่โบราณ เมื่อครั้งยังมีจิ้งจกเกาะติดตามฝาบ้านให้เห็นมากมาย อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหน ถึงจิ้งจกจะทักหรือไม่ทัก คุณก็ควรระมัดระวังตัวไม่อยู่ในความประมาท